ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อดินเผานะครับท้าวเวสสุวรรณราชาโชค เศรษฐีแสนล้านรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่แสนวัดบ้าน หนองจิกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รุ่นนี้ทันหลวงปู่แสนเสกนะครับ ปัจจุบันหลวงปู่แสนท่านก็ละสังขารไปแล้ว หลวงปู่แสนท่านเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ วัตถุมงคลท่านก็มีประสบการณ์มากมาย นะครับใช้แล้วก็เกิดผลดีต่างๆเยอะนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินเผา ข้างหลังเป็นกระบองเงินนะครับผม กระบองเงินหมายเลขสวยมากครับห้าห้า นะครับข้างบนก็เป็นยันตะบองของ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับมีใส่พลอย ใส่ ข้าวสาร ข้าวสารหิน นะครับ ชานหมาก นะครับกระบอง นะครับ ได้ นะครับ สายสิญจน์ได้สายสิญจน์นะครับ เราก็ ปลายศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลยนะครับในนี้ปิดทองด้วย มีจีวรด้วยนะครับผมจีวรหลวงปู่แสน สวยงดงามนะครับหน้าเลี่ยมใช้มากนะครับเปิดสวยห้าห้านะครับเปิดห้าห้า มาพร้อมกล่องเดิมๆท้าวเวสสุวรรณราชาโชคเศรษฐีแสนล้านรุ่นหนึ่งหลวงปู่แสนนะครับวัดบ้านหนองจิก นะครับรุ่นนี้ทำตั้งแต่ ท้าวเวสจะดังลั่นเหมือนปัจจุบันท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็น จตุโลกบาลนะครับที่มีทรัพย์สินมากมายผู้ผีปีศาจเกรงกลัวนะครับใครบูชาก็จะร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทองเหมือนกับท่านนะครับผมถ้ายังไงสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ